เจอตัวตึง
อืม
เจอตัวตึงตำรวจต้องดึงอยู่นานนี่นี่ตั้งชื่อมาแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วมันดึงจริงๆ
เหรอ
เพราะดื้อมาก
ค่ะ
ขาดยาคุณผู้ชมมีอาการทางประสาทนะฮะขับรถออกมาแล้วไม่ได้ขับแบบธรรมดาไปเฉี่ยวชนเรียกชนดะ
ค่ะ
ชนไปทั่วเลย
แต่ตัวเองเป็นผู้ป่วยอยู่
เป็นผู้ป่วยอยู่
อืม
ขาดยาแล้วมีอาการแบบนี้นะฮะชนไปแล้วก็เลื่อยเลยรถเก๋งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์หนีอีกตำรวจเข้าไปสกัดจับได้แต่ปรากฏว่าที่บอกตัวตึงตำรวจต้องดึงอยู่นานมันเป็นภาพแบบนี้แหละครับ
ค่ะ
อ่าปล่อยปล่อยเดี๋ยวปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยปล่อยปล่อยมือ เออแจ ใจเย็นเย็นใจใจเย็น
ให้ผมเข้าบ้านก่อน
ตำรวจตำรวจก็มาช่วย
ให้ผมเข้าบ้านก่อน
ตำรวจก็มาช่วยนะ
มาทำอะไรผมตรงนี้นะเจ้าหน้าที่เอาทำอะไรผมตรงนี้
ไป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 
ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคพอ
ทำอะไรผมได้
โอเคพอ
แค่นี้ก็จะฆ่าผมแล้ว
ลุกลุกเออเนี่ยเออลุกลุกเออลุกไปไปนั่งรถคันนู้น
แกน่าจะไปเล่นฟุตบอลเป็นผู้รักษาประตู
ค่ะ
มือกาวมาก
โอ้แน่นเหนียวเหลือเกิน
เหนียวเกาะนี่ตำรวจดึงดึงดึงแกะมือแกะมือแบบนี้
ค่ะ เออ
นี่คุณลุงฤทธิ์ชื่อลุงฤทธิ์
ค่ะ
นี่ฤทธิ์เยอะด้วย เนี่ยฮะของแท้เลยตำรวจสภ.หนองปลือเหงื่อตกเลยนะครับใช้เวลานานมากในการดึงตัวคุณลุงฤทธิ์ออกมา กว่าจะออกมาจากรถเก๋งเนี่ยนะฮะ คือคุณลุงฤทธิ์เนี่ยแกโดนตำรวจสกัดจับครับบริเวณตรงนี้เขาเรียกเขาตะโลหกที่บางละมุงชลบุรีกลางดึกเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ยอมลงจากรถท่าเดียวเลยคือข้ามจากเบาะคนขับที่แกนั่งมา
อืม
ปีนข้ามไปเบาะหลัง
ค่ะ
กอดเบาะเอามือจับแน่นมากเลย ตะโกนบอกตำรวจผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดแค่นี้ก็จะฆ่าผมอย่าฆ่าผมคือไปกันใหญ่แล้ว
ค่ะ
ทั้งๆที่ตัวเองก็ก่อเหตุมาด้วยนี่นะครับ
เออเออด้วยความเป็นผู้ป่วยด้วยไหม
ถูก
อืมค่ะ
ตำรวจบอกมึนตึ๊บเลยเมื่อวานเล่นเอาเสียเหงื่อนะฮะกว่าจะนำตัวลงมาได้นี่โอ้โหลำบากจริงๆปรากฏไปค้นในรถไปเจอมีดหนึ่งเล่ม ติดนี่นี่เล่มนี้เห็นไหม
ค่ะ
ไม่รู้แกพกมาทำไมนะ
เออมันไม่สมควรพกอยู่แล้วอะนะ
เออ
ค่ะ
แล้วแกเป็นคนที่เหมือนกับสภาพจิตไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
มีอาการทางประสาทอ่ะไปก่อเหตุอะไรก็ได้ไม่มีใครคาดคิดได้เลยอ่ะนะฮะผู้เสียหายตามมาชี้ตัวเลยบอกลุงฤทธิ์คนนี้แหละโอ้โหคนเนี่ยเห็นไหมผู้เพียบเลยนะ
ค่ะ เพียบเลยอ่ะ
ผู้เสียหายคู่กรณีมากันหมดเลย คนเหล่านี้เจอคุณลุงฤทธิ์ขับรถเฉี่ยวชนนะฮะมาตลอดทางมีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถเก๋งแล้วไม่ใช่แค่คนไทยนะ
ค่ะ
ต่างชาติโดนหางเลขไปด้วย
ก็โดนโอ้โห
เออ
ค่ะ
เนี่ยฮะแต่ปรากฏชนเสร็จลุงฤทธิ์ก็ขับรถต่อมาเหมือนกันหนีอ่ะไม่ได้สนใจใยดีอะไรนะครับหลายคนก็ต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาช่วยสกัด คุณผู้ชมตอนแรกทำไมบอกบอกว่าลุงฤทธิ์เนี่ยขาดยามันเป็นอย่างนี้ครับ คือหลังจากนั้นเนี่ยหลานชายในรุ่งฤทธิ์เขาตามมาจุดเกิดเหตุ เลยให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าคุณอาเนี่ยเป็นโรคประสาทมานาน
ค่ะ
แต่ขาดยามาหลายปีนะไม่ใช่เพิ่งขาดด้วยนะ
อ้าว
ขาดมาหลายปีเลยนะ
แสดงว่าไม่มีใครบังคับเขาได้อะ
แล้วอยู่ดีๆแกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยกลางดึกหยิบกุญแจรถขับออกมาจากบ้าน
ค่ะ
จริงๆแกขับตั้งแต่เช้าแล้ว
อา
นี่หลานบอกพยายามจะขับรถตามอาหายังไงก็หาไม่เจอ
ค่ะ
จนกระทั่งตอนดึกเนี่ยมารู้ว่าขับไปเฉี่ยวชนชาวบ้าน ฟังดูนะฮะ
อ่าเขามีอาการ
แกเป็นโรคอะไร
เขาเป็นโรคประสาทครับเขารับยาประจำหกเดือน แต่พอดีตอนนี้เขาขาดยาครับ
ไม่ได้กินยาเลย
ใช่ครับไม่ได้กินยาเลยมาก็เกือบปีแล้วครับ
แล้วแกแกไม่อยู่บ้านเหรอ
ใช่ครับพอดีว่าเขาขี่รถออกมาจากบ้าน หายไปครับ มาเกือบวันแล้วทั้งวันแล้วครับ แล้ววันนี้ ผมก็เลยเที่ยวตามหาแต่ไม่เจอแกเพิ่งมาเจอเนี่ยครับ
ทางตำรวจสภ.หนองปลือก็เลยส่งตัวไปอย่างอันดับแรกก่อนนะคุณผู้ชมบอกเป็นประสาทใช่ไหม
ค่ะ
ต้องให้คุณหมอประเมิน
อืม
ก็เลยส่งตัวไปคุณหมอช่วยยืนยันหน่อยมีอาการทางประสาทหรือเปล่า เพราะสมมุติเรามีอาการทางจิตอะ
ค่ะ
เรื่องของการดำเนินคดีการลงโทษมันต่างกับบุคคลทั่วไปอะ
อืม ค่ะ
บุคคลธรรมดาแบบนี้นะครับ เนี่ยก็ต้องยังไงก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายส่วนผู้เสียหายนะฮะทั้งไทยต่างชาติที่โดนลุงฤทธิ์ขับรถมาเฉี่ยวชนเนี่ย
อืม
ก็ทยอยจะไปแจ้งความดำเนินคดี
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือการดูแลบุคคลเหล่านี้ทั้งๆที่รู้นะครอบครัวก็รู้
อืม ค่ะ
ว่ามีอาการทางประสาท
อืม บางทีก็ดูแลยาก
อืม
บางทีครอบครัวต้องออกไปทำงานอะเนาะ
ครับ
ในช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนี่ โอ้โฮ มันก็ยากเหมือนกันที่จะควบคุม ดังนั้นรู้ว่าเขาคือขาดยาแล้วชอบไปขับรถ
ครับ
เอากุญแจรถไปซ่อนไหม
เออ
เออ อย่าให้เขาหาได้ไม่มีกุญแจรถเขาก็ไปไม่ได้อยู่แล้วอะ
ให้ห่างมือ อาวงอาวุธนี่ให้ห่าง
เอาให้ห่างมือ